น้องครับ น้องลองบอกเหตุผลพี่มาหน่อย ว่าทำไมพี่ลูกเกดถึงส่งเด็กที่ไม่มีประสิทธิภาพอย่างน้องเข้ามาที่ห้องดำนี้
พี่ลูกเกดส่งหนูมาเพราะว่า หนูยังนวดได้ไม่โดนใจนายแบบค่ะ แต่หนูเชื่อว่าหนูมีศักยภาพ
เป็นที่ผ่านมาวันนี้น้องยังไม่มี inner ในการนวดที่มากพอ ผู้ชายดูไม่เคลิ้มกับการนวดของน้องเลย เพราะว่าน้องไม่ concentrate กับการนวด eye contact ของน้อง น้องทำท่าทีเหมือนเป็นเล่น ๆ กับแคมเปญนวดที่มันสำคัญระดับโลก น้องทราบใช่ไหมครับว่า เมืองไทยของเราโด่งดังเรื่องการนวดมาก แต่น้องถ่ายทอดการนวดออกมาได้แย่ที่สุดในบรรดา The Face ของวันนี้
ถ้าพี่ชาให้โอกาสหนู หนูจะนวดให้ดีขึ้นกว่าเดิมในรอบถัดไป
แต่พี่คิดว่าน้องยังไม่เหมาะสมที่จะเป็น The Face ในรายการของเรา
ถ้าพี่ชาให้โอกาสหนู
พี่จำเป็น
ถ้าพี่ชาให้โอกาสหนู
ต้องตัด
ถ้าพี่ชาให้โอกาสหนู
พี่จำเป็น ต้องตัด 1 คนออกจากรายการ
หนูอยากให้พี่ชาให้โอกาสหนูค่ะ เพราะที่บ้านหนู หนูมีแมวต้องเลี้ยง
พี่เห็นใจน้องนะ ที่น้องทำเพื่อแมวที่บ้าน น้องทำเพื่อครอบครัวของน้อง แต่น้องต้องทำเพื่อประเทศไทย
แมวหนูไม่สบายบ่อยอะ แล้วแบบหนูไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง หนูไม่ได้มาเพื่อตัวเองอะที่หนูมานวดอยู่ทุกวันเนี้ย หนูมาเพื่อแมวหนู หนูอยากให้พี่ชาเข้าใจหนูค่ะ
ฝากไปบอกถึง mentor ของน้องด้วยนะ ว่าอารมณ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญในการดูแลเด็กๆ แต่เหตุผลต่างหากที่พี่คิดว่าสำคัญที่สุดและน้องอยู่ผิดทีม เสียใจด้วยนะครับ น้องไม่ใช่ The Face ต่อไปของรายการนี้ ทิชชู่อยู่ห้องนู้นแล้วครับ เชิญ
เราว่าเรามีศักยภาพอะ ทำไมเราถึงไม่ได้ไปต่อ ทำไมเราถึงไม่ได้เป็น The Face อะ
ทิชชู่ยี่ห้ออะไร
เป็นหรอก จริงๆต้องคลินิกแต่ไม่มี